สื่อการเรียนการสอนอะไรเอ่ยที่จะใช้เป็นเกมก็ได้ และที่สำคัญยังได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์อีกนะครับ มาลองดูไปพร้อมๆกันครับผม เด็กเล็กก็เล่นได้ เด็กโตก็เล่นดี มาเรียนรู้เพื่อนำไปใช้พร้อมๆกันครับ WordWall again again and again ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ ในวันนี้ครับผมอยากพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับสื่อหรือว่าเกมการเรียนรู้นะครับ เกมการเรียนการสอนดีๆ ที่ชื่อว่าการเรียงลำดับกลุ่มนะครับ ซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ WordWall ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมาที่ชุมชนก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ค้นไปนะครับว่าการเรียงลำดับกลุ่มนะครับ ก็จะเจอผลลัพธ์ทั้งหมด 292 รายการหรือว่าผลลัพธ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ลองมาเลื่อนดูตรงนี้นะครับ สามารถเลือกหยิบเลือกหานะครับนำไปปรับใช้ในรายวิชาของตนเองกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากสร้างเป็นของตนเองเนี่ยเก็บไว้เป็นคลังสื่อของตนเองเนี่ยไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่าสร้างกิจกรรมนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกนะครับไปที่แถวที่2นะครับ นับจากข้างบนนะครับ ตรงกลางที่เขียนว่าการเรียงลำดับกลุ่มนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ทำการใส่ชื่อของกิจกรรม ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมขออนุญาตยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ แต่นะครับ เน้นย้ำและขีดเส้นใต้ทำตัวหนาด้วยนะครับว่า ทุกท่านสามารถนำเนื้อหารายวิชาของตนเอง เนื้อหาที่ตัวเองจะสอนเนี่ยมาสร้างเกมนี้ได้ทุกรายวิชาทุกเนื้อหาทุกระดับชั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตพิมพ์นะครับ อุปกรณ์ คอมพิวเตอร์นะครับโอ้พิมพ์ผิดนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเพิ่มกลุ่มขึ้นมาอีกอันนึง มันบอกว่าสามารถเพิ่มกลุ่มได้สูงสุดทั้งหมด 8 กลุ่มนะครับ แล้วก็รายการในแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ สูงสุดได้ 20 รายการนะครับ ในที่นี้ผมก็จะขออนุญาตพิมพ์ว่า รับข้อมูลนะครับ รับข้อมูลนะครับ อุ้ยนะครับ อันนี้ก็ประมวลผลข้อมูลนะครับ ในลักษณะแบบนี้ และสุดท้ายก็คือแสดงผลข้อมูลนะครับ ทีนี้เราก็จะเพิ่มรายการเข้าไปนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าเมาส์ นะครับแล้วลองพิมพ์สลับกันซิเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะครับภาษาไทยบ้างเพื่อที่จะเพิ่มความท้าทายนะครับอันนี้เมาส์คีย์บอร์ดนะครับไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนทีนี้ลองแทรกรูปภาพดูนะครับผมจะลองแทรกรูปภาพเฉพาะบางอันเท่านั้นให้ทุกท่านได้เห็นนะครับโอเคนะครับเจ๋งมากๆเลยนะครับแนะนำว่าทุกท่านเนี่ยให้พิมพ์ข้อความลงไปก่อนนะครับแนะนำว่าลองพิมพ์ข้อความลงไปก่อนแล้วค่อยกดแทรกรูปภาพนะครับมันก็จะ เหมือนเป็นเอาคำนั้นเนี่ยไป search ไปค้นรูปโดยอัตโนมัติเลยนะครับโอเคในลักษณะแบบนี้นะครับแทนที่เราจะ ไปพิมพ์ทีหลังเนี่ยแล้วเลือกรูปภาพก่อนนะครับเราก็ใช้ทำแบบนี้เลยนะครับง่ายดี แต่ว่าแนะนำว่าน่าจะเป็นคำค้นที่เป็นภาษาอังกฤษน่าจะเจอผลลัพธ์ ที่เร็วและง่ายกว่านะครับ โอเคเนี่ยนะครับมันก็จะง่ายกว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของภาษาไทยนะครับภาษาไทยเนี่ย ก็อาจจะเจอรูปภาพบ้างนะครับแต่ไม่น่าจะเยอะเท่ากับภาษาอังกฤษนะครับ โอเคตอนเมื่อกี้บอกว่าจะ ทำการแทรกนะครับบางอันเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ใส่รูปภาพไปหมดแล้วนะครับผม โอเคขออนุญาตเลือกเป็นอันนี้ ข้อผิดพลาดในการดาวน์โหลดรูปภาพเกิดอะไรขึ้นขึ้นหรือเปล่าไม่ขึ้น โอเคขอลองใหม่โอเคขึ้นแล้วนะครับ เมื่อเราทำการนะครับพิมพ์กลุ่มพิมพ์รายการในแต่ละกลุ่มนะครับชื่อกิจกรรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการกดไปที่ปุ่มเสร็จแล้วนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับ หัวข้อบางกลุ่มบางส่วนยังคงอยู่ในค่าเริ่มต้นนะครับผมขออนุญาตกากบาทออกนะครับ อ๋อมันทำไมมันขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ๋อนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับอันนี้ต้องลบอันนี้ออกนะครับ แล้วก็ลบอันนี้ออกนำมาใส่ตรงนี้แทนนะครับรูปดินสอตรงนี้นะครับเป็นชื่อกลุ่ม โอเคนะครับอันนี้ก็จะลบอันนี้ออกไปนะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ ตรงรูปดินสอข้างหลังคำว่ากลุ่มนี้นะครับโอเคอันนี้เป็นแสดงผลข้อมูล ระบบค่อนข้างจะเจ๋งเลยนะครับเช็คแบบนี้ได้ด้วยเนาะโอเคนะครับหลังจากนั้นผมก็จะกด นะครับขออนุญาตแทรกรูปภาพอีกสักอันหนึ่งซะนะครับ กระเทินนะครับพอกระเทินนะครับแล้วก็กดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูด้านล่างว่ามีอะไรให้เลือกบ้างนะครับมีจับเวลานะครับ มี เค้าโครงแบบที่จัดกลุ่มเป็นแบบตารางก็มีนะครับแล้วก็แบบสุ่มรูปแบบที่แตกต่างกันในแต่ละครั้งเค้าโครงเดียวกันเสมอนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าแชร์แบบ มอบหมายงานได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งเนี่ยผมอยากแนะนำว่าเวลานำไปให้นักเรียนเล่นเนี่ยแทนที่เราจะเล่นสนุกเฮฮาอย่างเดียวนะครับแนะนำว่าให้มอบหมายเป็นงานแล้วก็พอเวลาเด็กๆพิมพ์ชื่อนักเรียนพิมพ์ชื่อแล้วเนี่ยเราก็จะได้เก็บผลการเรียนรู้ของเด็กๆเป็นรายบุคคลด้วยนะครับและที่สำคัญยังมีค่าเฉลี่ยค่า เหมือนเป็นความเข้าใจของห้องในเนื้อหาที่คุณครูสร้างเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดมีมากคุณครูก็จะได้ไปบทเรียนต่อไปอย่างสบายใจแต่ถ้าเกิดมีน้อยหรือค่อนข้างที่จะไม่มีเลยเนี่ยคุณครูก็จะได้เน้นย้ำซ้ำทวนนะครับหากิจกรรมหาสื่อนะครับมีแบบฝึก เพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้กำหนดเป็นแบบ กำหนดงานมอบหมายนะครับ เพื่อที่จะดูผลการเรียนรู้ แล้วก็นำผลการเรียนรู้ที่ได้เนี่ยนะครับ ผลการวิเคราะห์ ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาการเรียนการสอนด้วยนะครับ โอเค ไปดูเกมนี้กันบึ๊บโอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันสามารถเลือก template หรือว่ารูปแบบได้ด้วยเนาะแต่ว่าพอดีผมไม่ได้เลือกนะครับ โอเค อันนี้ผมจะลองกดนะครับเอาถูกดีกว่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆละนะครับ กระเทินนะครับ เครื่องพิมพ์นะครับลำโพง CPU มีอยู่อันเดียวนะครับ แสดงผลไมโครโฟนแล้วก็โปรเจคเตอร์ กดส่งคำตอบ ตึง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  ตึงตึงตึงเย้ ถูกหมดนะครับ จะดีใจเพื่ออะไรนะครับ สร้างเองเล่นเองนะครับผม ก็เชื่อมั่นว่านะครับเกมนี้นะครับ หรือว่าสื่อการเรียนรู้ที่ใช้ในการจัดกลุ่มนี้ นอกจากจะสนุกแล้วเนี่ยยังสามารถใช้นะครับสำหรับกิจกรรมฝึกทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเด็กๆไม่มีอุปกรณ์เนี่ยคุณครูก็พาเล่นในชั้นเรียนเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเด็กๆมีอุปกรณ์ครบพร้อมมีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็อย่าลืมแชร์เป็นแบบกำหนดงานมอบหมายนะครับ แล้วก็อาจจะไปให้เรียนมาก่อนจากที่บ้านก็ได้นะครับกำหนดเป็นแนวคิดแบบห้องเรียนกลับด้านหรือว่า Flipped Classroom นะครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้ามั่นใจว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมนำไปทดลองใช้เพื่อเปลี่ยนการสอนด้วยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกลิ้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 งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของ TEACHDENT Share ทั้งหมดนะครับ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการได้เรียนรู้คลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไปลองนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ